สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Barbarian ซีซั่น1 ศึก Barbarian ตอนที่ 5 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ อามินิอุส โฟกวิน และทุสเนลดาตกลงจะทำตามแผนการใหญ่ อามินิอุสและทุสเนลดาจึงกลับหมู่บ้านเพื่อแต่งงานกัน ซึ่งการแต่งงานของทั้งสองทำให้หัวหน้าเผ่าต่างๆเริ่มสนับสนุนพวกเขามากขึ้น โดยบางเผ่าได้มอบทหารถึง 2,000 คน เพื่อไว้ใช้ในการรบ ซึ่งการแต่งงานนี้โฟกวินเฝ้าดูอยู่ห่างๆ โฟกวินเสียใจมากที่ไม่เป็นเขา เขาจึงกินเหล้าคนเดียวกลางป่า ในคืนนั้นเอง โฟกวินถูกทหารโรมันที่ตามจับชาวบาบาเลียนไปเป็นทาสผ่านทางมาพอดี ทหารโรมันจึงจับตัวโฟกวินแล้วดึงเขี้ยวหมาป่าทิ้งไป ซึ่งขณะนั้นเองมีทาสชายคนหนึ่งกำลังหนี ทหารจึงฆ่าทาสคนดังกล่าวแล้วเผาทั้งเป็นตรงนั้น ทางด้านอามินิอุสและทุสเนลดากินเลี้ยงกันในวันแต่งงาน มีหัวหน้าบางเผ่าไม่พอใจที่อามินิอุสอยู่กับพวกโรมัน แต่เขาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไร ซึ่งมีหัวหน้าเผ่าฮัสคาน ซึ่งตอนแรกจะแต่งงานกับทุสเนลดา ได้ส่งของขวัญเป็นขี้ม้ามาให้ ทำให้คนในงานเลี้ยงหัวเราะกันทุกคน เช้าวันต่อมา อามินิอุสและทุสเนลดาเป็นห่วงโฟกวิน จึงให้ตาลิโอไปดูให้ หลังจากนั้นเขาเรียกประชุม ซึ่งเขาบอกว่าจะออกเดินทางไปพบกับวารุส เขาจะให้เซเกเตสดูแลหมู่บ้านนี้ให้ พวกเขาจึงเดินทางไปค่ายทหารโรมัน แต่ก่อนไปค่ายทหาร ทั้งสองเดินทางไปยังกองไฟที่โฟกวินตั้งแคมป์ และพบกับเขี้ยวหมาป่าตกอยู่ รวมถึงร่างที่ถูกไฟไหม้ ทำให้ทั้งสองคิดว่าโฟกวินถูกเผาตายทั้งเป็นไปแล้ว ทั้งสองเสียใจมากที่ปกป้องโฟกวินไม่ได้ ทั้งสองจึงเดินทางไปพบกับวารุส วารุสกล่าวต้อนรับทั้งสองอย่างดี ซึ่งวารุสต้องการให้อาร์เมดิอุสนำตัวลูกชายของหัวหน้าทุกชนเผ่ามาเป็นตัวประกันให้แก่โรม อาร์มินิอุสจึงตกลงว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ เมื่อออกจากกระโจม ทุสเนลดาจึงต่อว่าอาร์มินิอุสอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ อาร์มินิอุสจึงบอกว่าเขามีแผนการเตรียมไว้แล้ว ทั้งสองจึงเดินทางไปตามเผ่าต่างๆ และนำตัวลูกชายของหัวหน้าเผ่ากลับมา ซึ่งทุสเนลดาบอกแก่หัวหน้าทุกชนเผ่าว่าให้ไปเจอกันที่เทศกาลจันทรา หลังจากรวบรวมลูกชายได้ทุกชนเผ่า เมื่อถึงเทศกาลจันทรา หัวหน้าทุกเผ่ามารวมตัวกัน รุมสาปแช่งอาร์มินิอุส เขาจึงบอกว่า ตอนนี้ลูกชายทุกคนปลอดภัย และส่งตัวกลับหมู่บ้านแล้ว หัวหน้าทุกเผ่าจึงโล่งใจ อาร์มินิอุสจึงพูดปลุกใจว่า ถ้าเราไม่ต่อสู้กับโรมัน แล้วก็ต้องยอมไปแบบนี้ตลอด เขาไม่ยอมให้ลูกชายใคร ถูกส่งตัวไปเป็นตัวประกันอีกแล้ว เพราะเขาเคยเป็นตัวประกันมาก่อน เขาอยากให้ทุกคนร่วมกันต่อสู้ เพื่อปกป้องแผ่นดินเรา เพื่อลูกหลานทุกชนเผ่า ยังมีบางคนบอกว่า แล้วเราจะชนะได้อย่างไร เพราะทหารโรมันมีถึง3กองทัพด้วยกัน อาร์มินิอุสจึงบอกว่า เขาศึกษาและเรียนรู้เรื่องกองทัพโรมันมาเป็นอย่างดี และจะใช้โอกาสที่ทหารโรมันถอนกำลัง จะล่อกองทัพโรมันไปในป่า และลอยลุมโจมตีทั้ง4ทิศ ฆ่าทหารโรมันทั้งหมด ทั้งหมดจึงเห็นด้วย และสนับสนุนอาร์มินิอุสในที่สุด ซึ่งทุสเนลดาก็พูดปลุกใจด้วยเช่นกัน คืนนั้น อาร์มินิอุสและทุสเนลดาจึงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน ทางด้านโฟกวินตื่นขึ้นมาในค่ายทหารโรมัน และถูกจับตัวไปขังไว้กับรวมกับคนอื่น เขาจึงได้รู้จักทาสสาวอีกคนชื่อลาสคิด เมื่อโฟกวินแนะนำตัว ลาสคิดไม่เชื่อ เพราะหัวของโฟกวินตัวปลอมถูกเสียบประจานอยู่ เขาจึงโกหกไปว่าชื่อเบลูฟ ระหว่างนั้นเองมีชาวบาร์บาเรียนมาในค่าย เขาจึงแอบให้ไปส่งข่าวในหมู่บ้านหาทุสเนลดา ให้แจ้งว่าโฟกวินยังไม่ตาย เมื่อไปแจ้งยังหมู่บ้าน คนที่ได้รับแจ้งกลับเป็นเซเกเตส ที่รักษาการหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ เขาจึงคิดจะไปแจ้งเรื่องนี้แก่วารุส รวมถึงแผนการที่อาร์มินิอุสหักหลังโรมัน ทางด้านอาร์มินิอุสเดินทางไปค่ายทหารโรมัน และอ้างว่าที่จับลูกชายหัวหน้าชนเผ่ามาไม่ได้ เพราะเผ่ามาซีปฏิเสธส่งตัวลูกชาย ทำให้เผ่าอื่นทำตาม เขาจึงเสนอให้ถอนกองทัพอ้อมไปทางเผ่ามาซี และจัดการเผ่ามาซี ซึ่งมีแม่ทัพคนหนึ่งชื่อควินตุส ห้ามปราม เพราะยังไม่รู้จักพื้นที่ดีพอ ทั้งสองจึงเกิดการโต้เถียงกัน แต่สุดท้ายวารุสจึงตัดสินใจให้เดินทัพอ้อมไป และจัดการกับเผ่ามาซี ทันใดนั้น เซเกเตสเดินทางมายังค่ายทหารโรมัน และตะโกนบอกวารุสว่า อาร์มินิอุสหักหลังท่าน วารุสจึงมองไปที่อาร์มินิอุส จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 5 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนนี้สนุกมากครับ ตอนอาร์มินิอุสพูดปลุกใจทำได้ทรงพลังมากๆ และตอนต่อไปน่าจะทำสงครามกันสนุกครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนจบซีซั่น1ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ